สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีตุลธาตุลม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ความรักประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ช่วงเวลาที่สับสน ช่วงเวลาที่อยากอยู่กับที่ยังไม่อยากคิดทำอะไร เพราะว่ายังไปไหนไม่รอด ยังทำอะไรไม่ได้ ยังรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองมันยังต้องพักรักษาตัว แล้วก็หาหนทางรอจังหวะและโอกาสไปก่อนนะคะ ตอนนี้ขออยู่กับตัวเอง แล้วหาจังหวะและโอกาส เพราะว่าในความหวังของเขาเนี่ยเขาอยากทำเงิน เขาอยากทำงาน ทำแล้วสร้างด้วยตัวของเขาเองอ่ะ ชาวราศีตุลย์เนี่ยเขาเป็นคนอย่างนี้นะคะเนี่ย เห็นการแบกจอบของเขาไหมคะ แล้วเขาก็ทำเงินมากองไว้ ซึ่งมันก็ได้แค่ เจ็ดเหรียญนะคะ มันได้แค่เจ็ดเหรียญ เพราะฉะนั้นการที่ได้เจ็ดเหรียญน่ะ มันไม่ถึงสิบเหรียญ เขาคิดแล้วว่าถ้าเกิดเขาจะแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย มันไม่พอกับการใช้จ่ายแน่นอนเลย เขาบอกเสร็จเลย มันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เด็กหนุ่มที่มันยังไม่สามารถที่จะ พาใครไปได้อะ นอกจากตัวเขาเองอะ เขา เขาคิดของเขาอย่างนี้นะคะ แล้วก็คนจะเห็นด้วยกับเขาเนี่ยมันก็ไม่มีเอาซะเลยอะ แบบว่ามันไม่เห็นด้วยกับเขาเลยอะ แล้วจะให้เขาสู้อยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็เป็นแฮงแมนดีกว่า อย่างเงี้ยค่ะ เออ เนี่ย เขาคิดของเขาอย่างนี้เลย อนาคตอันใกล้ถ้าเขาแต่งงานเนี่ย โอ้โห เขาจะต้องฝ่าฟันหนักมากเลย ถามว่าทำไมต้องฝ่าฟันหนักมาก เพราะไหนจะต้องเลี้ยงครอบครัว ไหนจะต้อง นี่เขาคิดนะคะ นี่ความคิดของชาวราศีตุลผู้ที่มีอายุ สามสิบ ขึ้นไปจนถึง อ่า สามสิบแปด อ่ะ สูงสุดน่าจะแค่ สามสิบแปด นะคะ เพราะว่ายังเป็นเด็กที่ยังไม่ได้แต่งงาน แต่อาจจะมีคู่รักแต่ยังตกลงกันไม่ได้ เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าในลักษณะเนี่ยคือผู้ชายเนี่ยเขาคิดวางแผนการเงิน อยากทำเงิน อยากทำงาน อยากมีอาชีพที่มันมั่นคง แล้วค่อยมาแต่งงานอย่างมีความสุขเนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาคิดว่า แล้วถ้าเกิดเขาแต่งงานไปในลักษณะตอนเนี้ย เขาคิดถึงอนาคตอะนะคะว่าถ้าเขาแต่งงานไปเนี่ยมีความสุขก็จริงอะ แต่โอ้โหเขาจะเลี้ยงไหวหรอ เพราะว่าต้องฝ่าฟันในการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าฐานะให้มั่นคงซื้อบ้านซื้อทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องอยู่กับเขาหมด และเขายังไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเงินก็มีเขาก็มีแต่ว่ามันน้อยไงคะ มันจะไม่พอการกับการดำรงชีวิตในอนาคต เขาคิดอย่างนั้น เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่คิดการไกลนะคะ เนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเป็นคิดถึงอนาคตไปเลย เนี่ยคือเขา เป็นแฮงแมนเนี่ย มันแฮงแมนคือมันมันทำอะไรไม่ได้ มันก็อยู่คิดของมันเฉยๆ คิดไปเรื่อยๆว่าจะทำยังไงจะอะไร จะแบบไหนยังไงแบบไหน คือง่ายๆก็คือยังไม่อยากแต่งงานตอนนี้ เพราะว่าไม่อยากให้ใครมาลำบากกับตัวเอง ไม่อยากให้ใครมาฟันฝ่ากับตัวเอง อีกคนนึงก็บอกว่า อุ้ยฉันพร้อม ฉันจะยินดีไปกับคุณ ฉัน แต่ผู้ชายคิดแล้วไงคะ มันเป็นศักดิ์ศรีของผู้ชาย มันเป็นศักดิ์ศรีที่ว่าถ้าเรามีให้ผู้หญิงเขาที่ที่เรารักเนี่ย เขาจะภูมิใจมากกว่าที่จะไปเอ่อช่วยกันทำสองแรงแข่งขันอย่างนี้มากกว่า ผู้ชายคนนี้คิดอย่างเงี้ย คิดที่จะเลี้ยงภรรยานะคะ ไม่ได้คิดที่จะว่า เด็กสมัยใหม่นะคะหารกันคนละครึ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาคิดที่จะพึ่งลำแข้งตัวเขาเองแล้วก็มีอาชีพของเขาที่มั่นคงแล้วแต่งงานโดยที่ว่าไม่ต้องให้ภรรยาเขาเหนื่อยเนี่ยเขาคิดอย่างนี้เลยนะเออใครเป็นแฟนชาวราศีตุลท่านนี้นี่โชคดีนะคะแต่ว่าต้องรอหน่อยนะเพราะว่าเขาจะต้องทำให้อนาคตเขาเนี่ยสำเร็จก่อนถ้าอนาคตเขายังไม่สำเร็จเนี่ยเขาจะแต่งงานกับคุณไปเขาก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ความสุขทั้งคู่นะคะคุณต้องหันหน้าคุยกันแล้วก็ตกลงกันซะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็ว่าไปนะคะตามที่มันมีปัญหาเกิดอะก็ไปแก้ที่ปัญหาไม่ใช่มานั่งแล้วก็มานั่งคิดไปเองเสียสุขภาพจิตนะคะน้องถ้าเกิดว่าน้องมาฟังพี่ออโรร่ากำลังคุยให้ฟังเนี่ยถ้ามันไปตรงกับชีวิตน้องน้องเอาไปคุยกับเขาไปบอกกับเขาได้เลยว่าเราต้องการที่จะสร้างชีวิตและครอบครัวเราเห็นตรงกันไหมถ้าเราเห็นตรงกันที่เราจะสร้างชีวิตและครอบครัวไปด้วยกันวันนี้เรามาทำงานสร้างอาชีพกันปีสองปีเดี๋ยวเราก็แต่งงานกันได้แล้วเราไม่ต้องมาฝ่าฟันในอนาคตที่แต่งงานแล้วก็โอ้โหภรรยาก็ท้องเนาะยังต้องแบกสังขารที่ท้องไปทำงานอีกอย่างเงี้ยเนี่ยเขาผู้ชายคนนี้เขามองถึงอนาคตเลยนะคะเนี่ยว่าเขาไม่อยากให้คนที่เขารักลำบากเนี่ยค่ะมันเป็นความคิดที่สุภาพบุรุษมากๆเลยสำหรับเด็กยุคนี้นะคะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเด็กยุคนี้นี่ยังมีเหลือนะพี่ออร่าอยากเห็นจังเลยอะว่า คุณเนี่ยหน้าตาจะดีเหมือนความคิดคุณไหมเนี่ยค่ะโอ้โหความคิดดีมากชมเลยนะคะคิดอย่างเงี้ยคิดไม่ให้ผู้หญิงเขาลำบากแนวคิดของคุณเนี่ยมันไปออกเป็นแนวแนวโบราณอะนะคะแนวที่โบราณเมื่อสมัยก่อนเนี่ย สามีก็จะมีหน้าที่เลี้ยงภรรยาดูแลอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เหมือนกันเลยซึ่งมันไม่น่าจะมีในวัยรุ่นยุคนี้แล้วไงฮะที่ออโรราใช้วัยรุ่นเพราะว่าน้องยังอายุไม่มากและยังไม่ได้ผ่านการแต่งงานแต่เขากำลังวางแผนชีวิตในการแต่งงานอันนี้มันขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยแล้วเขาก็ยังไม่อยากที่จะแต่งงานด้วยแต่ว่าเขาจะรักคนนี้แหละเอางี้แล้วกันรักคนนี้ถ้าบังเอิญชีวิตของคุณมาตรงนะคะอย่าไปทะเลาะกันแค่ว่าการยืดระยะเวลาออกไปอีกสักนิดมันจะเหมาะสมกว่าที่จะมาแต่งกันวันนี้แล้วก็มากัดก้อนเกลือกินอ่ะมันจะเหนื่อยค่ะเขาคิดถูกนะคะผู้ชายราศีตุลคนนี้เขาคิดถูกที่ไม่อยากกัดก้อนเกลือกินอีกต่อไปแล้วเพราะว่าต้องการให้ภรรยาเขาสบายที่สุดเท่าที่เขาสามารถจะทำได้และเขาทำได้ด้วยนะคะอาชีพของเขาเนี่ยอยู่กับของมีคมนะคะอาชีพของเขาคนนี้เพราะฉะนั้นดูที่มือเขาถือสิคะเหมือนอะไรเพราะฉะนั้นก็ไปดูเอาว่าคุณเป็นอะไรเขาทำเงินได้มากเงินเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยเนี่ยเขาทำได้เจ็ดสิบในวิชาชีพของเขาอะนะคะแต่ละวิชาชีพมันก็ไม่เท่ากันเราก็ไม่รู้นะว่าวิชาชีพของคุณแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยอันไหนมันทำเงินได้มากได้น้อยเราก็ไม่ทราบหรอกเพราะว่า เราไม่ได้ไปไปรู้คุณว่าเนี่ยฉันอ่านดวงคุณกอนะฉันอ่านดวงคุณขอนะเปล่าเลยนะคะออโรราอ่านตามไพ่ที่มันบอกว่าช่วยบอกทีว่าผมกำลังมีปัญหาผมกำลังหาทางออกไม่เจอผมกำลังอยากได้แสงสว่างเนี่ยค่ะออโรราเลยอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่เป็นแสงสว่างจาก AURORA TAROT บอกคุณว่า คุณทั้งสองไม่ต้องไปตกใจนะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งงานไม่ต้องซีเรียส เพราะผู้ชายคนนี้วางแผนการแต่งงานอย่างดี และจะทำให้คุณน่ะไม่ลำบาก เพราะฉะนั้นจงรอสักนิดหนึ่งเถอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้นานนักหนาหรอก เพราะว่าเขาเป็นคนที่มุมานะ เป็นคนที่สร้างตัวเองมาด้วยตัวเองจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ผู้ชายคนนี้คุณถือว่าคุณมีมีบุญมากๆเลยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณมีบุญมากๆเลย เพราะเขาคิดวางแผนถึงอนาคตเลย เนี่ยขณะเขายังไม่ได้แต่งงานกับคุณเลยนะที่เขาห้อยหัวเนี่ยก็เพราะว่าการเงินของเขามันยังไม่พอ การงานของเขามันยังเขายังเป็นเด็กอยู่ยังไม่มีใครมาเชื่อถือเขาเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาแต่งงานโอ้โห แล้วเขาจะเอาอะไรเลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาเขาอย่างเงี้ยเขาคิดอย่างเงี้ยยังไม่ดีอีกเหรอคะ ถ้าบังเอิญน้องๆคู่เนี้ยเข้ามาดูพี่นะ ลองฟังดูนะน้องนะ แล้วลองเอาไปใช้ในชีวิตดู หาจุดตรงกลางให้เจอนะคะ แล้วอยู่อย่างมีความสุข เพราะยังไงคู่น้องก็มีความสุขอยู่แล้ว อย่าไปซีเรียสว่าเขาจะทิ้งเราแล้วเขาไม่เอาเรา นี่คือข้อแก้ตัวที่เขาจะไม่เอาเรา ไม่ใช่ค่ะ เพราะน้องผู้หญิงก็เป็นน้องผู้หญิงที่น่ารัก แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดี มีคุณค่ากับเขาเสมอๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะคะว่าอุ๊ยเขาจะปฏิเสธเราไปเพราะเขาจะไม่เอาเรา เพราะว่าเขาจะทิ้งเรา ไม่ใช่ อย่าคิดเยอะไปขนาดนั้น ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ทิ้งคุณไปหรอก เพียงแต่ว่าเขาขอเวลาที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาให้เขามีเกียรติบ้าง ให้เขามีศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายบ้าง น้องจะหาไม่เจอนะคะ ผู้ชายแบบเนี้ย แต่มีอยู่ในราศีตุลนะคะ ผู้ชายแบบเนี้ย มันมีจริงๆด้วย แล้วพี่ออร่าก็ทำนายไปให้เรียบร้อยแล้วด้วยว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นอยู่ที่น้องสองคนแล้วนะคะ ว่าจะให้โอกาสกันแบบไหน แล้วก็มีข่าวดีอย่าลืมมาแจ้งในคลิปนี้มั่งนะคะ ว่าพี่ขาหนูจะแต่งงานแล้วนะคะ ปีหน้านะคะ อะไรประมาณนี้มาบอกในคลิปก็ได้พวกเราจะได้ดีใจกันทุกคนว่าอ๋อสิ่งที่ออร่าทำเนี่ยมันยังสำเร็จนะ มันยังบอกเด็กๆรุ่นหนูสามสิบรุ่นอะไรอย่างเงี้ยไปได้ แล้วก็ทำให้หนูมีชีวิตที่ดี ไม่เป็นภาระของสังคม หรือไม่เป็นอะไรที่โอ้แต่งกันไปแล้วเบื่อละแยกแล้วก็ทำมันอยู่กันไม่ได้ตั้งแต่ทีแรกทำไมคุณไม่ตกลงกันก่อนวะใช่ไหมก่อนที่จะอยู่กันไปแล้วมันไม่เข้าใจกันแล้วมันอูนู่นอูต้องหากินอูนั่นเออท่านฉันทำไม่ได้โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะน้องขาชีวิตครอบครัวเยอะนะการเตรียมพร้อมเนี่ยถูกแล้วถูกแล้วค่ะพร้อมที่หนึ่งคือพร้อมฐานะพร้อมการเงินพร้อมการงานนะคะเพราะฉะนั้นตัวเรามันพร้อมอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นรักษาแขนขามันให้ดีสมองปัญญามันให้ดีอย่าให้มันเอออย่าให้มัน error อย่าให้มันไปเป็นอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยรักษาให้ดีแค่นั้นก็พอในการที่เขาคิดคิดแบบนี้ถ้าเกิดบังเอิญไงฮะถ้าน้องมาฟังมาฟังพี่ออร่าพูดนะคะที่ออร่าพูดทั้งหมดเลยทั้งปวงเลยแล้วคุณคุยกันได้คุณ happy อ่ะมันไม่ต้องไป ไปทะเลาะอะไรกันงอนอะไรกันเสียใจอะไรกันไม่ต้องเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีเหตุผลที่เขาที่เขาต้องการอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนลองลองหันมาคุยกันนะคะมันจบด้วยการคุยและเจรจาสันติวิธีค่ะมันจบได้ง่ายๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับออร่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ